สวัสดีมุกกับเบียร์ Vlog 1 Day วันนี้เราจะพาทุกคนกลับบ้านที่เพชรบูรณ์กัน สตรอเบอรี่เปล่าที่เพชรบูรณ์เรามีสตรอเบอรี่นะคะ
สตรอเบอรี่ลูกเบลเลอร์เลย
กัดตะฟันแตก <laughs> ตอนนี้เราถึงบ้าน มุกแล้วนะคะ ที่เพชรบูรณ์ ไป
ใช่
มาเจอแม่กันร้อนร้อนร้อน ของแม่อะไรก็ ยังไม่ทันได้เห็นยังเลย
โอ้ยร้อน ร้อนตับแล้ว
โอ้ยให้กอดบ้างเถอะ
ร้อนไปห้องนอนห้องนอนแม่ แม่เปิดแอร์
ไปเดี๋ยวจะพาชมบ้านนะคะทุกคนเข้ามาก็จะเจอรูปอันสวยงามคือแม่บอกว่าอยากติดสปริงเกอร์แล้วแม่ก็ติดเองแล้วตอนนี้อุ้ยวนมาแล้วเอาแล้วแม่ขึ้นไปติดได้ยังไง
เก่งนะเก่งไหม
ฮะ
แม่ทำเป็นอ่ะ
โอ้ยตกมาแข้งขาหักเฮ็ดยัง เยี่ยมจริงๆเยี่ยมจริงๆเยี่ยมจริงๆแม่ติดสปริงเกอร์เองแล้วเธอ
อะไร
ดู สุดยอดไหม ฮะ เปิดแล้วมันก็เย็นดีกว่าล่ะนี่อันนี้คือห้องของเรา
แล้วทำไมเราต้องมาถ่ายจากตรงหน้าต่าง
<laughs> เหมือนโจรแอบดูห้องตัวเองเลยอ่ะ
อ่าเย็น
เห็นไหมเห็นไหม
โอ้ย
เย็นไหม
ที่นอนอันคุ้นเคย เนาะแม่เปลี่ยนที่นอนกันไหมเอาที่นอนแม่ไปให้พี่ใจ
บอก บอก
<laughs> แม่ไม่เสียสละเพื่อลูกหน่อยเหรอ
บอก
ฮะ
บอก
บอ
ไม่ใช่ลูกบ้านนี้แล้ว
ว้าย
ไม่เบียร์นะไม่ใช่ลูกบ้านนี้แล้ว
ยังบอ
ไม่ใช่ลูกบ้านนี้แล้ว
ใช่ไหม ไปเลยไปเลยไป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 
ขอตังค์หน่อยกลับมาขอตังค์
เดี๋ยวโอนกัน
อุ้ย แม่ใจปั้มวะ
เดี๋ยวแม่ถามเงินไปเลยหมดที่ไข่มุก
รู้วะ
ปล้น
ขบุกป้นนะ
ไปหมดแล้ว
โยนความผิดให้กับมึงเชย
บอกพี่แม็กด้วยไข่มุกมาปล้นเอาเงินไป
พี่แม็กดูไว้นะ
มนกลางวันนู่นกลางคืนนอนนี่
อะไร
ต้องมาดูทีวี
บ้านเนี้ยมันจะมีอยู่ 3ห้องนอนทุกคนแล้วแม่อยู่กัน2คน
ดูละคร
บางวันก็นอนนี่ไงกลางวันนอนนู่น
กลางวันก็คือนอนนี่กลางวันนอนนู่น
อ๋ออีกห้องนึงเป็นห้องเก็บของไปเรียบร้อย
ห้องเก็บหม้อก๋วยเตี๋ยว
ห้องน้ำอีก2ห้องนี้สลับใช้ไหม
ก็ใช้คนละห้อง
ใช้คนละห้อง
ห้องใครห้องมัน
อ๋อแม่ห้องนี้นะห้องนู้น
คนสกปรกต้องไปห้องนู่น
เอ้า ใช่เราใช้ห้องน้ำห้องนู้นแสดงว่าเราเป็นคนสกปรกเหรอ
คนสกปรกไปห้องนู้น คนสะอาดไปห้องนี้
ไปเก็บของไปเก็บของลงรถกัน
ไปเก็บของกัน
ไปดู อันนี้ขนเสื้อผ้ามาให้แม่เนี่ยเสื้อผ้าเขาทั้งหมดนี้เลย
ป้าใส่ใหญ่กว่าแม่
เอามาให้แม่ใส่เองใส่ไม่ได้แล้ว
รองเท้าก็ใหญ่กว่าแม่
เนี่ย มันไม่ได้แล้วอะแต่ก่อนใส่ไซส์ M ไซส์ L เดี๋ยวนี้นี่ 2XL แล้วนะ
เสื้อผ้าค่ะมือสองค่ะตัวละ20ค่ะ20 บาทนะคะ
ตัวนี้ซื้อมา1,000 กว่าบาทเลย แม่จะขาย 20 บาทเองเหรอ
แต่ ไม่ขาย20 บาทค่ะ20 บาทค่ะใครสนใจทักได้นะคะพี่แม็กว่าสวยเกิน
สวยเกินนะ
ถ้าไปบ้านพี่แม็กสวยเกินไม่ได้
สวยเกิน พี่แม็กโดนเมาเด้อคลิปเนี้ย
โอ้แต่งตัวไงเนี่ย
นี่ทุกคนดู
20 บาทนะคะ20 บาทนะคะ
ทุกวันนี้ใส่ไม่ได้แล้วขึ้นอืดแล้ว
อันนี้ชุดนี้ที่เขาพยาบาลถามว่าท้องไหมคะ
ใส่ชุดนี้แหละแล้วก็ไปหาหมอใช่ไหมแบบไปตรวจโรคอะ
เออเออเออ เออเออเออ เออท้องเหรอคะ
แล้วพยาบาลเขาซักประวัติแล้วเขาถามว่าท้องไหมคะ หน้าเจือดเลยไม่ได้ท้องค่ะ พุงออกแค่หน่อยเดียวเอง
แค่เดียว
พุงออกหน่อยเดียวเองพยาบาลก็สร้างว่าเนาะนี่กางเกงยีนแบรนด์อันนี้นะ แบรนด์นิยมว้าว
นิยมเป็นคนนิยม
คนนิยม
คนนิยม
เรานามสกุลไอ้นี่นะเรานามสกุลแย้มนิยม
นิยม แต่เรา
กางเกงยีนนิยม แต่ไม่ใช่เป็นของเรานะ
นิยม เออไม่ใช่
<laughs> อยากให้เป็นของเราเหมือนกันแต่ไม่ใช่ไง เดี๋ยวมีตังค์ต้องไปซื้อหุ้นละมั้ง <laughs> จะได้เป็นของเราใช่ไหม
ยังอยู่ใช่ไหมแบรนด์เนี้ย
นิยม อยู่เขาขายถูกด้วยใส่ดีอยู่นะใส่ดีทนเนี่ยดูดิยังไม่ค่อยขาดยังไม่ค่อยอะไรเลยใส่ทำงานตลอดอ่ะอันนี้กำลัง ทำ เขาเรียกว่าอะไรล็อกหน้าจอต้องใส่รหัสผ่านให้แม่ก่อน แม่กลัวคนมาขโมยโทรศัพท์ใช่ไหม
ขโมยตังค์
จะขโมยตังค์ แต่ก่อนที่เขาไม่ทำให้เพราะอะไรรู้ไหมแม่ลืมรหัสล็อกหน้าจอตัวเอง
ก็ลืมไงลืมพอดี โหหมดเลยทีนี้งานนี้หมดเลย
หมดเลยงานเนี้ยทีเนี้ยหมดเลย แล้วทีนี้ทำให้ใหม่
โห
ลืมอีกทีนะ
ไปงานไหนกับผัวเนาะ
อ่ะเราก็ไม่ได้อยู่นี่ไงเราอยู่พิโลกไง
ฮะ ใส่ออกงานกับผัวนะว่า
นี่ชุดนี้สวยชุดนี้สวย
เลิศ
ชุดนี้สวย
นี่
สวยไหม
เดี๋ยวคุณแม่ใส่ให้ดูนะคะ
แม่
เดี๋ยวคุณแม่ใส่ให้ดูนะคะ
อืม
แม่ลองใส่แม่ลองสวมไหม
เออสวยสวยน่าจะเข้ากับแม่
เดี๋ยวแม่ไปงานราตรีนะคะวันนี้
แม่ใส่แม่ไปใส่มา
เดี๋ยวแม่ไปใส่
แม่บอกว่าแม่ไม่ได้ใส่ชุดไหน <laughs> เราคุยกันอย่างนี้นะที่บ้านนะคือเปิดเผยไง
เออแม่มาแล้ว
พอดีเป๊ะเลย โพสดิโพสดิ โพสเหมือนคนจีนที่เขาขายเสื้อผ้าไหม ที่เขาทำ น่ารักดีเนี่ย จะไปเต้นราตรีจะไปเต้นลีราดที่ไหนคะ ฮะ
โรงเรียนชาย
ไม่ใช่ เขาให้เหรอเขาให้เข้าเหรอ
ไปม้ามนก่อน
แล้ว สวยดีอะ
ไม่ว่าจะมีลูกสักคน
พูดเป็นนั่นพูดเป็นเรื่อยเก๋จนป่านนี้จะ60จะ70เยอะมีลูก นี่อันนี้มันเป็นกระโปรงเราใส่แล้วแล้วมันใส่ไม่ได้ นี่ อย่างน่ารักเลยอ่ะ เนี่ยไม่ใจอยากตัวเล็กจังเลย นี่หนูน้อย
กางเกง
หนูน้อย
กางเกงอยู่ข้างใน
เอ้ยคืออยู่เด้น่ารักนะน่ะ
กางเกง
เอาปิดก่อนเดี๋ยวแม่จะถอดกางเกง เพราะมันพองไงเดี๋ยวแม่ถอดกางเกงก่อนนะทุกคนปิดก่อน นี่
ไงหนูเห็ด
หนูน้อย
หนูเห็ดหนูเห็ด ไอ้นั้นน่ะ
เก็บเห็ดนะแม่
เคยเล่นเกมวันนี้ไหมเกมที่ว่าเก็บเห็ดอ่ะ นี่เลยเหมือนเลย
น่ารักจังก่อน ใครจะไปรู้ว่าอายุ60แล้ว ชุดนี้ทุกคนให้กี่คะแนน น่ารักอะ มีการเก๊กใส่กล้องด้วยนะ นี่มีชุดนี้ด้วยชุดสีดำ
อย่าตัดออก อย่าตัดออก
ตัดออกตัดลงอ่ะตัดลง
ตัดออกอากาศ
นี่แม่ชุดนี้น่ารัก เผื่อแม่ใส่ไปนู่น
เดี๋ยว
น่าตกใจเป็นป่าตี
ไปไปไปตามไปตาม
ไปแล้วไปแล้ว
โอ้ดูลูกเขาแล้ว
สวัสดีค่ะ
ลูกเขาอะไรเนี่ย
ลูกอะไร
เอาลองถ่าย
50
ทำไมถ่ายแม่นยังไง
เอ้า
มีน้องแล้วเนี่ย
สวยไหมคะ
เป็นอีแจ๋วเหรอ
จะไปเก็บเห็ดใส่ชุดเนี้ย
ดีมากเลย
ใส่ชุดนี้ไปเก็บเห็ด
โอ้ไม่ไหวแดดร้อนมาก
เข้ามาเข้ามา
กลับมาก่อน
เปิดแอร์ในห้องเลยว่า
จะไปงานนะดุย
อยู่ดีๆแม่ก็จะทิ้งเราไปงานไหนก็ไม่รู้ งงเลยเอาเสื้อผ้าไปจะไปใส่ไปงานจ้ะเอางงเลย แม่ฉัน3 วันดีเอ้ยไม่ใช่3 วันดี4 ชั่วโมงดี5 ชั่วโมงไปไหนไม่รู้ ไปเราได้แต่นอนอยู่บ้านตอนเนี้ยทุกคน กะว่าจะไปหาอะไรกินเธอหิวไหม
เริ่มหิว
เริ่มหิวหน่อยนึงเพราะว่า เราจะไปหาอะไรกินแผนของวันนี้ก็น่าจะไปหาอะไรกินก่อนนะตอนนี้เร็วๆนี้ เสร็จแล้วก็เดี๋ยวเราจะไปหา ร้านอินเทอร์เน็ต
ร้านเกม
ร้านเกมเพื่อที่ว่าเราอ่ะจะต้องเอาไฟล์จากกล้องอ่ะทุกคนเอาไปลงใน cloud ก่อน เพราะว่ามันชิเต็ม <laughs> นั่นแหละ แล้วก็เย็นๆอ่ะว่าจะไปหาร้านจิ้มจุ่มชาบูอะไรพวกนี้ไปกินแถวๆนี้แหละแถวๆในเมืองเพชรบูรณ์เราอยู่ในเมืองนะทุกคนก็จะง่ายหน่อยไปไหนมาไหนก็จะง่ายขับรถไปง่ายแผนของเราก็จะประมาณนี้ที่วางไว้ที่คิดไว้นะคิดไว้คนเดียวนะ <laughs> แต่ว่าสถานการณ์จะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปดูกัน
อันนี้เราไปหาอะไรกินกันดีกว่า
ใช่
กินอะไรดี
เดี๋ยวหาร้านข้างทางกินเอาทุกคน เพราะว่าขี้เกียจหา เดี๋ยวตอนเย็นเรามีมื้อหลักก็คือแจ่วฮ้อน
แจ่วฮ้อนวันนี้เราจะกินแจ่วฮ้อน
เดี๋ยวเราจะพาแม่ไปกินแจ่วฮ้อน
ไม่ได้พาแม่หรอกเราอยากกินแจ่วฮ้อน
<laughs> อยากกินล้วนๆ ความอยากของตัวเองล้วนๆ
อยากกินเองเลย
ไปทุกคน ไปถึงร้านก๋วยเตี๋ยวแล้วทุกคน เดี๋ยวเราจะพามากินร้านก๋วยเตี๋ยวร้านเดิมที่เราชอบมากิน ชายสี่หมี่เกี๊ยวนั่นเอง วันนี้โชคดีเนี่ยร้านเปิดแต่วันเลย
คนขายหาย คนขายหายไปไหน
อุ้ยหอมมาก
หูหอม
หอมมาก หอมมากจริง จะบอกพิกัดยังไงดีอะเผื่อคนมาเพชรบูรณ์ สี่แยก สี่แยกอ่ะดูป้ายเอา <laughs> สี่แยกอันนั้นที่มันมีป้ายนะทุกคน
นี่
เอาหมี่เกี๊ยวเย็นตาโฟค่ะ กินนี่
สั่งไปแล้ว
สั่งอะไรเธอสั่งอะไร
เราสั่งหมี่เกี๊ยวหมูแดงพิเศษ
ไหนมีคนบอกว่ามื้อนี้จะไม่กินเยอะไง
กินง่ายๆไม่ได้บอกว่าไม่กินเยอะแค่บอกจะกินง่ายๆเฉย
ถ่ายให้ไม่ทันเลยแค่นั้นแหละเลยไม่มีหลักฐาน <laughs> เขารู้แล้วว่าตรงนี้เขาเรียกว่าอะไร ตรงนี้เขาเรียกว่าสี่แยกถนนหลักเมืองเพราะเขาเห็นป้ายแหละ <laughs> เขาเห็นป้ายแหละ
ๆอะไรนะ ไปไหน
ป้ายอยู่ตรงนั้นไงตรงศาลพระภูมิแดงเห็นปะ
อ๋อนู่นไงนู่นนู่นนู่นทุกคน
เออ อันนี้คือสี่แยกถนนหลักเมืองใช่อยู่ตรงตลาดพอดีเผื่อใครจะมากินนะทุกคนร้านนี้อร่อยมาก เด็ดจริง มีก๋วยเตี๋ยว แล้วก็มีข้าวหมูแดง มีบะหมี่เกี๊ยว ก็คือชายสี่หมี่เกี๊ยวแหละทุกคน ประมาณนี้ นี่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 เฮ้ยนี่เขามีเพจนะ เห็นไหมเขามีเพจนะเนี่ย เพจร้านก๋วยเตี๋ยวชายสี่ อะไร อ่านกับหัวอ่านไม่รู้เรื่อง
ก๋วยเตี๋ยวปาลีลุงจอดแล้วมาแล้วมาแล้ว นี่
โอ้ น่ากินมาก หอมมาก ขอชิมน้ำก่อน
ชื่นใจ
สดชื่น ชื่นใจมาก
นี่ทุกคนเราจะให้ดูว่าของเรามีไส้ด้วย นี่ มีไส้แล้วก็มีตับ ว้า
แสดงว่ามีต้มเลือดหมู
พิเศษสมชื่อ กี่ได้เยอะด้วยนะเนี่ย
แสดงว่าต้องมีต้มเลือดหมูทีเนี้ย
น่าจะมีต้มเลือดหมูเนาะ
เพราะว่ามีไส้กับตับ แต่ก็อยากกินนะเพราะเขาชอบกินต้มเลือดหมูมากเลยอะ ร้านนี้อย่าใส่น้ำส้มเยอะนะน้ำส้มแท้ เปรี้ยวจัดเลยเมื่อกี้ใส่ไป2
<laughs>
ช้อน อิ่มมาก กินอิ่มอย่างรวดเร็ว
ตอนนี้ท้องเราก็ได้รับสารอาหารเรียบอุ๊ย
อะไร
ตดไป ท้องเราก็ได้รับสารอาหารไปเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราไปเอาไฟล์ลงคอม ลงข่าว
จุกเย็นนี่แค่ถ้วยเดียวอะ
อิ่มมาก
จุกเย็นคออิ่มมากเลย
ตอนนี้เรามาถึงแล้วทุกคน ร้านอยู่ตรงนู้นไกลๆนู่นเลย
นู่น
เห็นไหมนู่น
ร้าน
เดี๋ยวเราไปเอาไฟล์ลงก่อนทุกคน แล้วเดี๋ยวเราไปกลับบ้านใช่ไหม
ใช่ลืมบอกว่าตรงนี้มันมีร้านก๋วยเตี๋ยวตรงนี้ก็อร่อยนะร้านก๋วยเตี๋ยวไก่มะระทุกคน ถ้าใครจะมากินก็มากินได้นะอันนี้คือซอยครัวเกษตร
ซอยโคเกษตร
ใช่ซอยครัวเกษตรอ่ะ อุ้ยเขามีอันนี้ด้วยอ่ะ ร้านคาเฟ่แล้วก็จะมีระบายสีตุ๊กตาด้วย จะบอกว่าไม่ได้มาเดินซอยนี้นานมาก นี่ไงเธอ ร้านโตเกียว เปิดปะน่ะ
ปิด
นี่ปะร้านเกม นี่ร้านเกมเมอร์
ไปเดี๋ยวเราเข้าไปทำงานก่อนแป๊บนึงทุกคน
แล้วเจอกันวับ
แล้วเจอกันวับ ก็ไปทางนั้นล่ะ ตรงนี้มันเดินยากเหรอ อ่ะทุกคนตอนนี้เราก็สำรองข้อมูลเสร็จเรียบร้อยแล้วตอนนี้เราไปคือกลับบ้าน
หาร้านเจียวฮ้อนอยู่เครียดมากเลยหาร้านไม่ได้
ทำไมอ่ะ
<laughs> ร้านมันปิดอ่ะซะส่วนใหญ่ไง
อ๋อ
อย่างว่าแหละหลังเทศกาลด้วยแล้วก็ร้านที่ไปกินประจำอ่ะมันปิดถาวรไปแล้วทุกคน
อ้าว
ปิดถาวรไปแล้ว
แงว
เดี๋ยวค่อยไปนั่งหาทีที่บ้านแล้วกัน
นี่เกี่ยวฮ้อน
เขาเปิดไหมแล้วนะ ดู
เขาเปิดตอนเย็นเปล่า
เขาไม่เปิดเลยค่ะ
ทำไม
<laughs> นี่ทุกคน
ตรงนี้มีร้านแจ่วฮ้อน
อันนี้ ดูสภาพ เปิดไหมก่อนไม่เปิดจ้าเขาปิดถาวรไปแล้วเนี่ยเห็นไหมเขากั้นอะไรแต่มีอะไรเต็มไปหมด นะ
<laughs> จะได้กินไหมแจ่วฮ้อน
ไปสถานีต่อไปของเราก็คือเดี๋ยวกลับบ้านกัน จะบอกว่าในร้านอะแอร์เย็นมากเลยจะหลับอยู่แล้วอะนั่งรออะ
จะบอกว่าไม่ได้เข้านานเปิดคอมก็เปิดไม่เป็น
<laughs>
เปิดไฟทำไมหัวร้อนเลย
วาร์ปมาที่บ้าน ถึงบ้านแล้ว
เราจะไปกินกันตอนไหนตอนเย็น
ตอนเย็นๆค่ำๆก่อน
ค่ำมืดทุ่ม2 ทุ่ม3 ทุ่ม
สักเที่ยงคืนค่อยกิน เอ้ย
แล้วเปิดแอร์ป่ะล่ะ
น่าไม่ต้องเปิดพัดลมก็ได้
ร้อน
เปิดไหม ร้อนจัด
รับสักตื่นกันแล้วค่อยเจอกัน
เร็ว
อะไรบ่นอะไร
ไปเดี๋ยวเราไปกินซาบูกันดีกว่า ตอนนี้เราได้ร้านแล้ว ร้านอยู่ตรงแถวขนส่งเก่า แถวสะยาว แถวเอ็ดไว้
ไม่เกี่ยวอะไรรู้ป่ะนะเห็นบ่
แถวๆนั้นแหละ ไปเดี๋ยวเราไปเจอกันที่วาร์ปเอ้ยไปเจอกันที่วาร์ปก่อน เดี๋ยวเราไปเจอกันที่ร้านกันเลย ไปเลยค่ะ
ไปไป
กล้องหน้า
มันตรงที่ไหนแล้วแทนที่จะกลับกล้อง
ตอนนี้เราก็มาถึงหน้าร้านกันแล้ว โอ้ยรถเต็มเลย
มันเต็มเลยเดี๋ยวก็มีเสียงให้เราสนใจ
ป้าย ร้านอยู่ตรงข้างๆ JIB
แอดไว้อยู่นี่
ตรงข้ามแอดไว้นะทุกคน
สามคนพอ
ทำไมอ่ะ
เอาไม่ลง ติดอยู่ข้อ
เอ้า
เดินออกกำลังกาย
หอยเขาเดินดีกว่า
เราจะเดินยังไงอ่ะ
เดินตรงเนี้ยเดินไปเดินมา
นี่ เยอะแถวเนี้ยมีคน
เดินรอของมุงกินเนี้ย
เดินออกกำลังกาย
เรียบร้อยเลยไป
มันนานเด้
ไม่เป็นไรกินเลยตามมา
<laughs>
ไป
ไป
ไปเลย
เดี๋ยวพาไปกินข้าว
เราจะได้ไม่ต้องเสียค่าหัวเขา
เอาเดี๋ยวจ่ายให้
ไปเลย ไม่เอาอิ่มไปเลยไปเดี๋ยวเบียร์หิวละ
เอ้า
เดี๋ยวเวลา จะเดินอยู่แถวนี้เนี่ย
<laughs> จะกินก็เข้ามาเด้อ โอเค
นะ
ตอนนี้หม้อของเราก็มาแล้วนะทุกคน นี่ เราสั่งน้ำใสกับว่ากับ เฮ้ย ไม่ใช่ เราสั่งน้ำใสกับ น้ำดำ เราสั่งน้ำใสกับน้ำดำมานะ แล้วเราก็ของมาแล้วด้วย นี่ มีของเต็มเลย เดี๋ยวจะให้ดู ชื่อ อุ้ยมีเต้าหู้ เอาเต้าหู้ เต้าหู้ แม่เอาอะไรไหม แม่เอาอะไร เอากุ้งไหม กุ้งไหม กุ้งหรือเปล่า กุ้งหรือปลาหมึก กำลังมา เอาอันนี้มันคือปลาหมึกกันละ เอาปลาหมึกไปก่อน <laughs> กิน นี่เมื่อกี้เราให้เบียร์ไปเอาน้ำมา ได้น้ำมาครบแก้วเปล่า
นี่ไงชามะลิ
ชามะลิ ชามะลิ2โค้ก1
เราลองไปเอาถ้วยกันใช่ไหม
เอาไข่ด้วย เปิดหม้อยัง เปิดหม้อยัง
แล้ว แต่มันยังไม่เดือด
มันยังไม่เดือด ใจร้อนมากเลยตอนเนี้ย อยากจะมาบอกว่าร้านนี้เป็นร้านบุฟเฟ่นะทุกคนเป็นชาบูสายพานบุฟเฟ่ใครที่อยากมาลองมาได้นะเขาบริการดีมากเลยอ่ะ มีน้ำที่เราจะต้องไปเอาเอง แล้วก็อาหารที่จะมาเป็นสายพาน เราเอาใส่เลยดีกว่า โต๊ะเรามีเด็กเสิร์ฟประจำโต๊ะด้วยนะ นี่ เด็กเสิร์ฟประจำโต๊ะ เอาน้ำจิ้มเอ่ย
เสิร์ฟคนใหม่
นี่ เอาน้ำเอ่ยเป็นไงแม่เด็กเสิร์ฟคนนี้ดีไหม ได้เรื่องบ่
นิสัยดีด้วย
นิสัยดีด้วยว้าย
น่าเอาไปเลี้ยงที่บ้าน
<laughs> เอาบ่ยกให้ <laughs> เป็นไงลูกเขยทำดี <laughs>
รางวัลที่หนึ่ง
เหมือนถูกรางวัลที่หนึ่งเลย ได้ลูกเขยดีเหมือนถูกรางวัลที่หนึ่งแม่บอก จะบอกว่าที่นี่มีกุ้งดองกับแซลมอนดองด้วยนะ เดี๋ยวเรามาลองชิม อันนี้คือกุ้งดองใช่ไหม มีกุ้งดองเหรอแซลมอนดองไม่มีเหรอ
จะมันลองไม่เห็นแต่มีปูดองนะ
ถ้าอยากกินปูดอง มาลองชิมอันนี้ก่อน
ก็เอามาหลายตัวแล้วเหลือแค่นั้นเองเหรอ
เขาใส่หม้อไป
เป็นไง อร่อย เหลือไหมครับตัวหนึ่งนะก็กินกับซีฟู้ดน่าจะพอดี อืม
เป็นไง เอาปูมาให้เขาได้ปะ
อืม
เอาปูมาให้เขาได้ไหม
ปรุงอร่อยเลย เดี๋ยวแบบปูให้
อันนี้คือปูดอง ขอใช้มือเลยแล้วกันนะ ชิมเปล่าๆก่อนแล้วกัน
หวานฉ่ำ
รู้เลยใช่ไหมว่าหวาน
กลิ่นเขาได้กลิ่นแล้วเขารู้เลยว่ามันหวาน
มันหวาน เดี๋ยวพวกเราจะขอตัวกินกันไปก่อนนะทุกคน
อืม
ตอนนี้แม่โซยไปแล้ว ไปแล้ว นี่ขอบคุณเบียร์เขา เดี๋ยวเราขอตัวกินก่อนนะ แล้วเจอกัน อิ่มมาก แน่นท้องสุดๆไปเลย แต่มีคนนึงที่ยังกินไม่หยุดปากเลย <laughs>
ไฟตรงนู้นสวยมากเลย
โอ้โห
กลับห้อง
ไฟอะไร
กินกัน
ไฟนู่นน่ะ
น่าดู
อ๋อ ไฟเนี่ย เบียร์บอกไฟอันนี้สวยมากเลย
นู่นสวยมากเลย
ไปถ่ายกันนางว่า
นางว่ะ
ไปไหนต่อ
ถ่ายนางว่าถ่าย
ไปนางว่ะ
ไปนางงัว
กันนางว่า
พาแม่ไปเดินย่อยที่นางว่ะ
ไปตลาดนางงัวใช่ไหม
นางว่ะ
นางงัว
นางว่ะ
นางงัว
โอ้ไม่ต้องห่วงแล้ว
นางว่ะ
มันไม่ย่อยแล้วเนี่ย
ไม่ได้เอาต้องเอามากินอ่ะ
อะไร โอ้จะวิ่งแล้ว
ไป
เวลาออกมาอีก
ไปเดี๋ยวเราไปเจอกันที่ตลาดนางงัวนะทุกคนไปต่อ ตอนนี้เราถึงตลาดนางงัวแล้วนะทุกคนมาเดินย่อยกัน
ตลาด
นี่ ตั้งแต่ทางเข้าก็คือมีควันแล้วนะคะ <laughs> มีของกินขาย ไปดูก่อนว่ามันจะมีอะไรกินไหม เฮ้ยเขามีโต๊ะให้นั่งดีนะ นะ อะไรอ่ะ มีเบียร์ขายด้วย มีเบียร์ขายด้วย สักกึ๊บไหม <laughs>
ได้อะไรกินไหม
ยังไม่อยู่ เนี่ยตรงนู้นอ่ะผัดไทยโบราณอ่ะ
อ๋อผัดไทยโบราณแม่บอกว่า ผัดไทยตรงนู้นผัดไทยโบราณ
ไม่เป็นไรให้เขา อยู่บ้านต่อไป อิ่มมาก จริงๆอยากหาของกินที่แบบมันกระจุกกระจิกนะแต่มันแบบเป็นของกินหนักๆทั้งนั้นเลยอ่ะไม่ค่อยมีกระจุกกระจิกเลยนะ
เห็นป่ะ
อิ่ม
ผัดไทยโบราณ
อิ่มอยู่เลยนะเนี่ย
เฮ้ยวันนี้เขาไม่ขายยำนะ ไอ้ยำไม้ละ 10 ไม่ยำทุกอย่าง10
ทำไมยำอร่อยเหรอ
บาท
ยำ
เอ้าสวัสดีเจ้านาย โอ้สวัสดีครับ
สวัสดีครับ เฮ้ยน้อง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 
เอ้าดีที่สุดแล้ว
น้องน้อย เรามากับคนดัง
ผมบอกแล้ว
นะเราไปไหนกันจะมีแต่คนเรียก <laughs> แม่บอกว่าถ้าเกิดแบบว่าช่วงวันธรรมดา
เดี๋ยว มาเรื่อย
ช่วงที่แบบว่าตอนนี้มันเทศกาลใช่ปะมันก็จะแบบคนน้อยหน่อยแต่ถ้าเกิดไม่ใช่เทศกาลอ่ะ คือคนมาเยอะมากอ่ะแล้วคนก็จะมานั่งเนี่ยเต็มแต่ชอบตรงที่ว่าเขามีซุ้มอะไรอย่างเงี้ย ซุ้มร้านอาหารอ่ะ มันดูน่ารักดีเนาะ เขาทำตลาดดีนะเนี่ย ตลาดนางงัว
นางงัว
เพิ่งเคยมาครั้งแรกเหมือนกัน
อย่างก็โดน
ถือว่าโอเค ไม่ไกลมากจากในเมืองอะเอาง่ายๆเนาะขับมาหน่อยเดียวเอง เฮ้ยหรือว่าจะกินข้าวโพดดี นู่น
แล้วแต่ แล้วแต่
ไม่เอา
ไม่เอาอิ่ม
อิ่ม
คนมองไม่อยู่
พอแล้วพอแล้ว กินอะไรเยอะแยะไอ้ที่วิ่งมานี่ไม่ได้มีความหมายเลยนะเนี่ย <laughs> กลับมาบ้านนะ เดี๋ยวเราก็วาร์ปกลับไปบ้านดีกว่า
สรุปแล้ว
ไม่กิน
ไม่กินปากมูบ
อุตส่าห์วิ่งมาจนผอมแล้ว
เนาะ
<laughs>
มูบ มูบแล้วมูบ
ไม่ซื้อไปติดไว้สักหน่อยเหรอเผื่อ
หมู
ไม่ซื้อหรอก
หิวกลางดึก
แม่หิวไหม
แม่
น่าจะหิวเปล่า
มันไม่อยู่ท้องนะ
เขาบอกเดี๋ยวจะพามาเองไม่ยาก
เฮ้ยเดี๋ยวตลาดโพจันทร์ดึกๆเขาเปิดทั้งคืน ไม่ต้องห่วงเราอยู่ในเมืองหาของกินได้แน่นอน
ไปนะมูบนะ
นะครับ
ไป
ไป
เราอะ
มุกกลับบ้าน
ถ้าเกิดหิวตอนกลางคืนไม่เป็นไรเพราะว่าเราอยู่ในเมืองมันมีตลาดโพจันทร์ทุกคนมันเปิดทั้งคืน
วันนี้จะหิวไหม
ยังไม่รู้ยังไม่อยากแบบว่าให้คำมั่นสัญญา
เอ้าเธอต้องบอกว่าไม่หิวสิ
ทำไมอะ
เพราะว่าเธอลดความอ้วน
ไม่กลับมาบ้านถือว่าเป็นเวนแบบ cheat day
โอ้ cheat day ตั้งแต่ก่อนสงกรานต์แล้วนะ ไป
เก่งมาจากไหน
ดูลูกน้อง ลูกน้องเต็มเลย
ก็แพ้หัวใจอย่างเธอ
โอ้ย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 
เมื่อไรที่เพอ ยังนึกว่าเธออยู่ในฝัน ยังมีอีกหรือ รักแท้จะหามานาน วันนี้เป็นไงเป็นกันจะ รักเธอ ร้องได้ร้องได้เพลงนี้เพลงโปรดแม่ <laughs> ตอนนี้เราถึงบ้านเรียบร้อยแล้วทุกคน มีคนแอบนอนแล้ว
นอนแล้ว วันนี้ตื่นเช้าไง ตื่นตั้งแต่7 โมงมาไหว้รถ
ใช่
พอไหว้รถเสร็จกินข้าว4 โมงแล้วก็มาเพชรบูรณ์เลย
ใช่ วันนี้ก็เป็น vlog ที่แบบชิลๆนะเป็นบรรยากาศแบบชิลๆเนาะทุกคน
ชิวๆ จะดูรู้เรื่องปะก็ไม่รู้นะทุกคน
<laughs>
เนี่ยแหละแต่เราจะพยายามถ่าย vlog แบบนี้แบบว่าชีวิตประจำวันของเราอะลงเรื่อยๆอะไรอย่างนี้ มันก็อาจจะมีสนุกบ้างน่าเบื่อบ้างอย่างเงี้ยเราทุกคน
ถ้าเกิดใครมีอะไรที่แนะนำอยากให้เราปรับปรุงหรืออะไรตรงไหนติชมมาได้นะทุกคน
ใช่
พร้อมรับคำแนะนำเสมอนะคะ
แล้วก็เรากล่าวว่าหลังจากนี้เราจะลงคลิปบ่อยขึ้นแต่อาจจะเป็นคลิปที่ไม่ยาวมากอาจจะเป็นคลิปนาที2 นาที3 นาทีอะไรเงี้ย เรากล่าวว่าเราจะใส่ทุกอย่างที่เราอยากทำเข้าไปเลย แล้วเรามีความคิดว่าเราอยากทำ short film อาจจะเป็นหนังใบ้บ้างอะไรอย่างงี้เพราะว่า เราเป็นบางทีเราก็พูดไม่เก่งเงี้ยเนาะ ก็จะแบบว่าทำเป็นแบบว่าเหมือนละครใบ้อะไรอย่างเงี้ยไม่เชิงละครใบ้หรอกมาบางทีมันจะเป็นแบบเรื่องราวที่ไม่จำเป็นต้องพูดอ่ะ เอาภาพเล่าเรื่องอะไรเงี้ยทุกคนมาทำอย่างนั้นบ้างอาจจะมีแบบเล่นแบบตลกตลกแบบว่าล้อเลียนบ้างเลียนแบบบ้างอะไรอย่างนี้
คลิปของเราก็จะมีหลายแนวหน่อยนะทุกคน
ใช่เราจะทำหลายแนวมากขึ้น
ใช่ คือเราแบบว่าอยากลองทำหลายๆอย่างหลายๆแนวเพื่อที่ว่า
ใช่
ตัวเราอ่ะชอบอะไรเราชอบแบบไหนอะไรเงี้ยทุกคนอาจจะแบบว่าช่วงนี้เห็นว่าคลิปของเราแบบ
ใช่
ไม่ค่อยแบบว่าไปในทิศทางเดียวกัน อะไรอย่างงี้ แต่ว่าเราก็จะพยายามเป็นตัวเราให้มากที่สุดเราก็จะพยายามฝึกตัวเองให้พูดได้เก่งมากขึ้นสื่อสารได้ดีมากขึ้นเนี่ยเห็นไหมเนี่ยคือเราเป็นคนสองคนอ่ะเป็นคนพูดไม่ค่อยเก่ง
พูดไม่ค่อยเก่ง
ใช่
แต่รักหมดใจ
<coughs> โอ้ย ถึงกับสำลักกันเลยทีเดียว
โอเคเดี๋ยวพรุ่งนี้
เดี๋ยวพรุ่งนี้เรามีแผนว่าเดี๋ยวจะพาแม่ไปหายาย
เรา จะไป ใช
ไป่อาบน้ำสงกรานต์ยายเพราะว่ายายคิดถึงเราไม่เห็นเรามานานแล้ว ปกติปีนึงก็จะกลับบ้านประมาณทีนึงอะแหละหมายถึงแบบไปบ้านยายนะ
ไปบรรยายทุกสงกรานต์ประมาณนี้
ใช่ ประมาณนี้แล้วเดี๋ยวว่าจะ พาแม่ไปเที่ยวน้ำตกด้วยเพราะแม่อยากไปเล่นน้ำเดี๋ยวแต่ว่ายังไม่รู้นะว่าน้ำตกไหนเดี๋ยวเราต้องหาข้อมูลก่อน
ใช่
ยังไงพรุ่งนี้ ทุกคน
เจอกัน
เจอกันแล้วก็มาดูคลิปหน้าได้เลยนะคะ
เจอกันอีกทีคลิปหน้าก็คือคลิปวันพรุ่งนี้นั่นเองทุกคน
บ๊ายบา
แต่วันนี้ไปแล้วบ๊ายบาย
ย
บ๊ายบายไว้ก่อนแต่ไม่แน่ใจว่าคืนนี้จะ มีคนหิวหรือเปล่านะถ้าหิวกันก็เจอกันอีกทีตลาดโพจันทร์ทุกคน
<laughs> แต่อยากกินอ่ะพูดถึงอ่ะก็อยากกินไอ้นี่เด้อ
โอ้ยพอแล้วจะลดความอ้วนอยู่
พูดถึงอ่ะก็อยากกินไอ้นี่หม่าล่า
พอแล้ว พอแล้ว
มาที่นี่ทีไรอ่ะเธอ
เออใช่
มาที่นี่ทีไรเราต้องได้กินหม่าล่าตลาดโพจันทร์
หม่าล่าอาหมวย หม่าล่าอาหมวย
ใช่ทุกคนคือมันอร่อยแล้วแบบว่าน้ำจิ้มเขามันจะเป็นหม่าล่าผสมซีฟู้ดอันเนี้ยแนะนำเด็ด
ใช่ใช่ใช่อร่อย
หน้าตลาดโพจันทร์ทุกคนเขาเปิดตอนเย็นอันเนี้ยน่ากิน
อร่อย
แล้วก็อยากกินนมร้อนด้วย เป็นไรไม่รู้มาบ้านทีไรอยากกินนมร้อนทุกทีเลยแล้วไม่มีร้านประจำด้วยนะนมร้อนอะแต่อยากกิน
<laughs> เปลี่ยนไปเรื่อย
เดี๋ยวลองเปิดแอปก่อนนะ
พอละพอละพอ
ไปบ๊ายบาย
บ๊ายบาย